ดวงคนเกิดวันอังคาร มูอย่างไรให้รวยปลดหนี้
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารในเดือนมกราคมครับสำหรับการดูดวงการเงินนะในครั้งนี้เราจะดูในเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับว่าการเงินของตัวเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราจะปลดหนี้ได้ไหมในช่วงนี้แล้วจะมูอย่างไรให้หมดหนี้หมดสินการเงินเราเนี่ยปังขึ้นดีขึ้นทำอย่างไรปิดท้ายด้วยในเรื่องของการดูเรื่องของโชคลาภนะมีโชคลาภไหมมูอย่างไรให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้น เอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินของชาว คนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับ เราดูซิว่าในอดีตเป็นอย่างไรบ้างนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอยนะให้เรื่องการเงินมันดีขึ้นแล้วมันมีเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันยังก้ำกลืนฝืนทนอยู่นะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานที่เราต้องเจียกเนื้อเจียกเงินเก็บเจียกนู่นเจียกนี่มันทำให้มันเจอรายจ่ายค่อนข้างหนักมาในอดีตเหมือนกันนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่ยังคงที่จะต้องแบกในเรื่องของรายจ่ายต่างๆเนี่ยให้มันผ่านพ้นไปให้ได้แล้วหาทางแก้หาทุกวิถีทางให้มันผ่านพ้นไปได้ดีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการเงินให้ไปทิศทางที่เราก็มันยัง อับจนหนทางอยู่แต่มันก็ยังค่อยๆเป็นค่อยไปนะก็ต้องสู้ด้วยกำลังใจนี่แหละ อนาคตไพ่ขึ้นเป็น The Tower นะมันก็ยังมีในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันยังคงค้างคาและมันยังคงต้องหาวิธีการจัดการนะแต่ยังดีที่ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่โพธิ์ศพหมายถึงความอุดมสมบูรณ์นะก็มีช่องทางหลายๆอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้ในเรื่องของการเงินต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อใจเราสู้เนี่ยในเรื่องการเงินมันก็มีหนทางมีช่องทางให้มันผ่านพ้นไปได้ดีด้วยเช่นกันดังนั้นเราก็ไม่ต้องไปกังวลเยอะนะบางอย่างมันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยๆจัดการให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรให้มันดียิ่งขึ้นได้บ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของงานเสริมเงินเสริมเนี่ยจะเริ่มมีเข้ามาให้เราเนี่ยค่อยๆนะประคองในเรื่องรายจ่ายให้มันดีมากขึ้น เรื่องของการที่มันติดใจเรื่องอดีตนะกังวลใจเรื่องอดีตมากไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันแบบเงินมันดีขึ้นหรือเงินเพิ่มขึ้นมันมีแต่ทำให้จิตใจเรามันตกหล่นลงไปและไม่อยากที่จะทำอะไรเยอะเพราะใจมันไม่สู้นะต้องระวังเรื่องของใจตัวเองมากๆเหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นต่อมาว่าการปรับเปลี่ยนการปรับใจให้มีความเข้มแข็งแล้วก็การที่เราผ่อนคลายจิตใจตัวเองมากๆอย่าไปโทษอย่าไปอะไรกับสิ่งรอบข้างหรือตัวเองมากเกินไปเพราะว่าตัวเราบางทีมันก็ต้องมองว่าเราจะทำอย่างไรดูช่องทางตัวเองให้เป็นแบบไหนเพราะมันมีช่องทางเข้ามาแต่หากเรามองไม่เห็นช่องทางนั้นอีกอ่ะเพราะความทุกข์เพราะความกังวลใจอันนี้มันก็ค่อนข้างแย่เหมือนกันนะต้องระวัง ในเรื่องของการที่เราไม่ยอมแพ้เราก็หาทางแก้ไขนะอย่ามีอีโก้จนเกินไปว่างานนี้มัน รู้สึกมันไม่ค่อยเหมาะกับเราเฮ้ยเงินทางนี้มันไม่ค่อยเหมาะสมกับเรากับความสามารถเรากับการที่เราจบมาแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันเลยทำให้อาจจะหลุดลอยในเรื่องโอกาสเหล่านั้นไปนะเงินเล็กๆน้อยๆก็อย่าไปคิดไม่คิดน้อยคิดมากนะเราผ่านวิกฤตไปได้ก่อนแล้วเราค่อย ไปเลือกชีวิตหรือว่าทำให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ก็เป็นจังหวะที่เราอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย ในเรื่องของหนี้สินนะสำหรับคนที่มันมีหนี้สินนะ จะมีโอกาสหรือมีช่องทางอะไรไหมที่จะปลดหนี้ปลดสินได้บ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเหนื่อยนะเหนื่อยในจิตใจนิดนึงถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีคนมาช่วยเหลือในครอบครัวนี่แหละก็อาจจะมีคนมาช่วยบ้างแต่ว่ามันอาจจะต้องออกปากออกเสียงหน่อยนะให้เขามาช่วยเหลือแล้วก็ให้เขามา ช่วยบางเรื่องนะให้มันดีขึ้นคล่องตัวขึ้นแต่ไม่ถึงขั้นแบบช่วยได้ทั้งหมดเพราะส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะต้องเป็นคนกระทำเองคนช่วยเหลือตัวเองมากกว่านะครับในเรื่องของหนี้สินต่างๆไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นการหาช่องทางลู่ทางแล้วก็หางานพิเศษงานเสริมเนี่ยมันก็จะช่วยเกื้อกูลนะให้เรื่องของหนี้สินมันทุเลาลงเบาลงแล้วก็ไม่เกิดความกังวลใจจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลดหนี้ปลดสินไปโดยทั้งหมดนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของระวังเรื่องของการที่เราดูระงับเรื่องของรายจ่ายต่างๆเพื่อจะเอาเงินส่วนนั้นไปปลดหนี้ปลดสินหรือเอาเงินส่วนนั้นไปจุนเจือในบางเรื่องก็ต้องระวังเรื่องรายจ่ายส่วนตัวเหมือนกันที่มันเป็นพลังงานบอกว่าเฮ้ยมันมีบางเรื่องที่เราสามารถจะมาโยกย้ายหรือมาจัดการให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนอกเหนือที่จะมีคนมาช่วยเหลือให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของหนี้สินในเรื่องของเงินตราเงินทองเนี่ยบางอย่างมันก็นะอยู่ที่การที่เราบริหารเงินอย่างไรมากกว่าในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสิน เราดูซิว่า ในเรื่องของการมูบ้างนะจะมูอย่างไรให้รวยมูอย่างไรให้ปลดหนี้ปลดสินได้นะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของใจตัวเราก่อนแล้วก็เรื่องของคำพูดนะช่วงนี้คำพูดของเราเหมือนเป็นดาบสองคมพูดเป็นมงคลพูดให้ดีพูดให้เป็นปิยวาจานะหมายถึงว่าเมื่อเราพูดไพเราะพูดที่ดีเนี่ยมันเป็นเหตุทำให้เกิดสิ่งดีเข้าหาตัวเรานะพูดได้เงินก็ได้เงินพูดได้ทองก็ได้ทองพูดให้เสียเงินเสียทองอันนี้ก็ได้เหมือนกันก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์เรื่องความพูดมิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับตัวเองนะครับ ในเรื่องของการมูเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องคำพูดแล้วนะแล้วพูดถึงเรื่องจิตใจแล้วก็มุมมองการสร้างบุญสร้างกุศลในตัวเองเพื่อให้ตัดในเรื่องของกรรมในสิ่งที่มันตัดรอนเรื่องของเงินของตัวเราให้มันหายไปหรือว่าเกิดปัญหาที่มันมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆเพื่อเพิ่มพลังงานที่ดีนะครับ พลังงานขึ้นมาตั้งแต่แรกๆแล้วนะไพ่ขึ้นเป็นพญานาคเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็นท้าววิรูปักษ์หมายถึงว่าพญานาคเหมือนกันนะสิ่งที่เราจะอาจจะต้องไปเสริมไปมูเกี่ยวกับพญานาคเพื่อส่งเสริมให้มีการเงินมั่งคั่งและร่ำรวยเพิ่มขึ้นปลดหนี้ปลดสินได้ดีที่จะเป็นพลังงานเกี่ยวกับพญานาคนั่นเองนะครับเป็นการที่เราอธิษฐานแล้วก็ได้รับกำลังใจสู้ต่อในการดำเนินชีวิตไม่มีใครที่ไปขอแล้วกลับมานอนเฉยๆแล้วรวยเลยสมหวังเลยมันก็เกิดจากการกระทำควบคู่กันไปนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาก็ท่านก็ดูในเรื่องของการกระทำของตัวเราด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของโอกาสเรื่องของเงินทองนะแล้วก็เรื่องของหนี้สินไพ่ขึ้นการหยิบยืมเงินเห็นไหมเรื่องของหนี้สินมันจะมาและจะช่วยในเรื่องของงานพิเศษงานเสริมและก็ระวังเรื่องของจิตใจนะความท้อแท้ในใจความกังวลใจของตัวเรานี่แหละมันก็อาจจะทำให้ในเรื่องของการเงินของตัวเราเนี่ยมันก็ ค่อนข้างสั่นคลอนนิดหนึ่งเพราะว่าจิตใจตัวเรามันเหนื่อยมันล้ามันท้อแท้จิตใจอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะเรื่องจิตใจตัวเรา ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินนะในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะมันติดเรื่องใจแต่มันก็ค่อยๆผ่านไปได้ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่กำลังใจนะอยู่ที่ตัวเราด้วยว่าเฮ้ยเราจะสู้แค่ไหนนะในเรื่องใจในเรื่องการกระทำในเรื่องความรู้สึกต่างๆมันก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะดูซิว่าโชคลาภเป็นอย่างไรบ้างดูซิ เรื่องของโชคลาภสิ่งที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะมีอะไรบ้างดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความรู้สึกของตัวเรานะบางทีมันก็บอกได้ว่าโชคลาภมันเริ่มมานะไพ่ขึ้นเลขของสูงไปถึงว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนี่ยมันเริ่มมีเข้ามาแล้วก็เป็นพลังงานที่เราอาจจะต้องไปเสริมกำลังใจเยอะๆก็แล้วกันเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีแถมมาเหมือนกันแต่เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะอีกทีหนึ่งนะเรื่องโชคลาภมีเข้ามาไปขึ้นว่าได้รับพลังงานจากเทพเทวาที่ปกปักรักษาได้รับเรื่องโชคลาภเพิ่มขึ้นนะครับในเรื่องของโชคลาภต่างๆมันเป็นสิ่งที่มาจากใจตัวเราสำคัญเมื่อใจเราเชื่อมกับเทพเทวาก็จะบังเกิดผลที่ดีในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นั่นเองนะครับอ่ะมาดูซิว่า พูดถึงเรื่องเทพเทวานะมูอย่างไรให้เกิดโชคเกิดลาภแล้วก็ส่งเสริมเรื่องโชคลาภเราเพิ่มขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจนะเทพเทวาท่านขึ้นเป็นพลังงานของพญานาคขึ้นเป็นพลังงานของ ในเรื่องของ หนุมานนะคือหมายถึงว่าการที่เราไปมูนะขอพรกับพญานาคขอพรกับหนุมานเนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องของโชคลาภแต่ว่าท่านก็ต้องดูในเรื่องของการกระทำต้องดูเรื่องคุณงามความดีของตัวด้วยว่าเหมาะสมไหมที่จะให้เหมาะสมไหมที่เราศรัทธาจริงไม่ใช่จะหวังแต่เงินได้เงินไปแล้วก็ไม่ทำบุญไม่ทำอะไรก็ต้องดูเรื่องของการกระทำของตัวเราด้วยนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวาที่ปกปักรักษาขึ้นเป็นพญานาคนะอีกหนึ่งรอบก็คือย้ำเตือนว่าในเรื่องของการบูชาในเรื่องของการไปอธิษฐานจิตก็ตั้งจิตตั้งใจให้ดีก็แล้วกันนะการที่ได้รับความสมหวังมันก็บังเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนี่ยไพ่ขึ้นถ่ายทอดวิชาคือส่งพลังงานที่เราได้รับโชคได้รับ พลังงานที่ดีเกี่ยวกับเงินตราเงินทองที่จะได้รับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาของตัวเรานั่นเองก็ถือว่าได้โชคปังโชคดีเลยแหละนะอ่ะไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะในเรื่องของ ไพ่เตือนในเรื่องของการที่เราอาจจะมีพลังงานบางอย่างที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และมันทำให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่มขึ้นนะก็อยู่ที่ว่าเนี่ยไพ่ขึ้นเกี่ยวกับการอยู่ในศีลในธรรมนะการทำบุญสร้างกุศลเอาไว้เยอะๆเมื่อเรามีศีลมีสตินะในเรื่องของการทำอะไรก็ตามนะเรื่องโชคลาภก็จะมีเข้ามาเรื่องเงินทองก็จะมีเข้ามาได้ด้วยจากการที่เราไปมูไปสร้างพลังงานที่ดีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะก็ค่อนข้างมากเรื่องของโชคลาภก็เป็นกำลังใจนะแล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีโชคลาภนะครับ
เลขมงคล Lucky Number ของคนเกิดวันอังคารจะเป็นเลขอะไรปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข 1 แล้วก็เลข 4 นะครับเลข 9 แล้วก็เลข 8 เลข 1 เลข 4 เลข 9 เลข 8 เป็นเลข Lucky Number เลขมงคลของคนเกิดวันอังคารนะครับไพ่ขึ้นเป็นความสิริมงคลนะในเลขเหล่านี้ให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับตัวเราเมื่อนำไว้ล้อมรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นเลขที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอยู่ในวอลเปเปอร์ของโทรศัพท์ของตัวเรานะหรือเขียนแล้วเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์เกิดความมงคลในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับ